Lesson 42. Lesson 42. กระรอก โรง นา กรอ กรอ อะ กระ รอ อ รอ รอกอ รอก กระ รอก โลงนา รอ โอ งอ โรง นอ อา นา โล โรงนา เอ เอ อะ อะ จอ เอ เจ ดอ เจ็ด วอ อะ นอ วัน อะ จอ เจ็ด จอ เอ ดอ เจ็ด วัน วอ อะ นอ วัน ข้าวต้ม โท ขออา ขา ขออาขา ขาวอ ขาว ขาวโท ข้าว ต้ม ตอโอ มอ ต้ม ต้มโท ต้ม กอแอ กอแอ แก แก งอ แกง จืด จออือดอ จืด 7 วัน จอเอ ดอ เจ็ด วออะนอ วัน 7 วัน ปีวอก ปออีปี วออ วอ วอกอ วอก ปีวอก ข้าวตอก ขออาขา ขาวอขาว ขาวโท ข้าว ตอ อ ตอ ตอกอ ตอก ข้าวตอก ข้าวต้ม ขออาขา ขาวอขาว ขาวโทข้าว ต้ม ตอ โอ โอ ต้ม ข้าวต้ม ตะโพก ตออะ ตะ โพกพอ โอกอโพก พบปะ พอโอ บอ พบ ปะ บออะปะ กระบอก กรออะ กระ บออกอ บอก กระบอก กระรอก กรออะ กระ รออกอ รอก กระรอก ชะลอม ชออะชะ รออมอ รอม ชะรอม โรงนา รอโอ งอ โรง นออานา น้องสาว นออนอ นอ งอ นอง นองโทน้อง สาว สออาสา สาวอ สาก น้องสาก